ต้นทุนดำรงชีพมิใช่แพงเหลือหลาย วางใจให้สบายคลายเครียดกังวล ทำงานเต็มแรงเอื้อมนุษยชน กินอยู่พอเพียงพอตน พอดีพองาม เมื่อความโลภโกรธหลงรุนแรงกระพือโหมย่อมเผากายให้เสื่อมโทรมเผาใจให้เสื่อมทรามเป็นเหตุแห่งทุกข์อกุศลลุกลามมัวหอบมัวหามอยู่ทำไม ข้ามฝั่งความทุกข์รับใช้เพื่อนมนุษย์สร้างประโยชน์สูงโดยประหยัดสุดเสียสละจริงใจ อย่าถามว่าตนจะสูญเสียอะไรเลี้ยงชีพด้วยการให้ไกลปัญหาแทบทุกประเด็น อา